รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับบินพาคุณผู้ชมมาที่หมู่บ้านช้างบ้านตากลางจังหวัดสุรินทร์ การเดินทางของบินในครั้งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมครับการเดินทางมาที่นี่นะครับเพื่อจะนำคุณผู้ชมมาศึกษาวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่นะครับโดยเฉพาะชาวกวยที่มีความผูกพันกับช้างมาอย่างยาวนานโดยที่นี่นั้นนะครับได้นำเอาสิ่งที่มีอยู่ในพื้นที่นั่นก็คือวิถีชีวิตของช้างแบบนี้นะครับมาใช้เป็นแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนนะครับนอกจากนี้นะครับยังจะพาคุณผู้ชมมาศึกษาวิถีชีวิตของการเลี้ยงช้างของชาวกวยนั่นเองนะครับโดยวันนี้บินบอกว่ายังสามารถที่จะมาเป็นควานช้างได้ด้วยนะครับจะมีความโดดเด่นน่ารักแค่ไหนนั้น สามารถติดตามได้ในวันนี้นะครับใน Update Thailand ครับ สนุกจริงๆ เพื่อมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของหมู่บ้านช้างวันนี้จำเป็นครับที่จะต้องมีปราชญ์ชุมชนมาให้ความรู้กับบินนะครับจุดที่เรามานั่งตรงนี้ทราบว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญมาก
ครับ
โดยเฉพาะประเพณีการบวชนาคช้าง
บวชนาคช้าง จุดนี้เรียกว่าวังทะลุคือจุดที่แม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกันคือลำน้ำชีกับลำน้ำมูลด้วยน้ำสองสายไหลมาบรรจบกันทำให้เกิดสันดอนดินสมัยก่อนยังไม่มีโบสถ์
ครับ ครับ
ก็เลยใช้สถานที่ตรงนี้เป็นสิมน้ำหรือโบสถ์น้ำ
ครับ
พอยุคหลังมันมีโบสถ์แต่เราก็ยึดถือตรงนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์งานแห่นาคจะมีขึ้นทุกแรม14ค่ำเดือน6ของทุกปี
ช้างสักกี่เชือกได้ครับในแต่ละปีที่มาร่วม
ช้างเป็นร้อยเชือกครับผม
เป็นร้อยเชือกเลยท
ครับผมีครับ
นี้ชื่อหมู่บ้านช้างจังหวัดสุรินทร์เนี่ยถือว่าที่นี่เนี่ยใหญ่ที่สุดเลยไหมครับในจังหวัดสุรินทร์
ครับใหญ่ที่สุดตัวจังหวัด
ตอนนี้มีช้างสักกี่เชือก
ที่อยู่ในละแวกหมู่บ้าน
ละแวกนี้ฮะ
400 เชือก
400 เชือกเลยอะไรที่ทำให้ที่นี่มีช้างเยอะขนาดนี้ครับ
ครับ ที่มีช้างเยอะน่าจะเป็นเรื่องความเชื่อที่ว่าเรานับถือประกรรมพระครูประกรรม
ความเชื่อ ครับ โอ้
พระครูประกรรมคือเทพสูงสุดของชาวช้างรองลงมาก็เป็นผีประกรรมคือผีบรรพบุรุษของเราในการเชื่อถือพระครูประกรรมนี้เหมือนเป็นหลักปฏิบัติหรือกฎระเบียบการจัดระเบียบสังคมในการปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อกันต่อช้าง
ครับ ครับ โอ้
สถานประกันรวมของหมู่บ้านจะตั้งอยู่ที่จันลมหรือว่าเดี๋ยวนี้คือ ศูนย์คชศึกษาหรือโลกของช้างแต่ละ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตพี่พรนะครับจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูศาลประกรรมซึ่งเป็นศาลประกรรมรวมเป็นจุดเริ่มต้นในการที่หมอช้างต่างๆนะครับไปรวมตัวกันก่อนที่จะออกไป
ครับ นะครับ
หาช้างนั่นเองงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับคุณผู้ชมครับ
ช้าง
45 ปี ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต สีนาโนซูเปอร์อาร์เมอร์ TPI ฉาบเช้า ทาบ่าย เข้าอยู่เย็น ไม่มีกลิ่น ปราศจากสารระเหย
เพื่อให้ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของหมู่บ้านช้างอย่างเจาะลึกนะครับวันนี้บินเลยนำคุณผู้ชมมาที่นี่ครับบริเวณหน้าศาลประกรรมนะครับก่อนอื่นเลยให้พี่ประดิษฐ์เล่าก่อนเลยว่าจุดนี้บริเวณนี้หน้าศาลประกรรมเนี่ยมีความสำคัญยังไงในอดีตครับ
ในอดีตนั้นในชุมชนเราจะเป็นชุมชนวิถีชีวิตคนกับช้างนะครับก่อนที่จะไปจับช้างป่านะครับก็จะนำคาราวานผู้ที่จะไปจับช้างป่านะครับมาพักค้างแรมบริเวณนี้นะครับประมาณ3วัน3คืนเพื่อเตรียมความพร้อมในเรื่องของร่างกายนะครับแล้วก็จิตใจของเรานะครับตลอดถึง ทำการเตรียมเสบียงแล้วก็ ฝึกพูดภาษานะครับที่จะออกไปจับช้างป่านะครับจะเป็นภาษาเฉพาะศาลประกรรมนะครับคำว่าประกรรมก็มาจากเชือกประกรรม
ครับ
นะครับที่เราจะเห็นอยู่เป็นเชือกประกำ
ก็คือที่เป็นเส้นๆที่อยู่ด้านบนครับ
ใช่ครับก็คือทำขึ้นมาจากหนังควายก็จะใช้ควาย3ตัวก็ทำเป็นบ่วงบาศเพื่อไปคล้องช้างก่อนที่เราจะมีเชือกประกำขึ้นมาก็จะมีพิธี
ครับ
ปลุกเสกโดยหมอช้างอาวุโสคือเรียกวิญญาณภูตผีปีศาจบรรพบุรุษบรรพชนมาสิงสถิตอยู่ในเชือกประกำ
ครับ
แล้วก็หลังจาก จับช้างป่าเสร็จแล้วเราก็จะมาพักตรงนี้ก่อนที่จะเข้าหมู่บ้านเพื่อเราไปจับช้างป่าอาจจะมีสิ่งที่ตามมากับเรานะครับอาจจะเป็นสิ่งดีบ้างไม่ดีบ้างก็มาทำพิธีตรงนี้ครับก่อนที่จะเข้าไปในหมู่บ้านอีกครั้งหนึ่ง
ตามความเชื่อครับ เอาละครับนี่ต้องบอกว่าเป็นองค์ความรู้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะมาศึกษาหมู่บ้านช้างแห่งนี้นักท่องเที่ยวมาก็สามารถที่จะมาสักการะศาลประกรรมได้
ครับผม
ไม่จำเป็นต้องมาทำพิธีแต่ถือว่าจุดนี้เป็นจุดศูนย์รวมใจนะครับของผู้คนที่นี่นะครับ
ครับ
มาแล้วครับต้องบอกว่านี่คือจุดไฮไลท์ของการเดินทางมาของบินในครั้งนี้เลยนะครับนี่ก็คือน้องฝ้ายนะครับแล้วก็ที่ยืนข้างๆบินก็คือน้องปุ้ยนะครับซึ่งถือว่าเป็นควานช้างผู้หญิงของที่นี่ด้วยสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ผู้หญิงก็เป็นควานช้างได้ใช่ไหมฮะ
ต้องบอกว่าใจต้องรักค่ะ
ใจต้องรัก
ถึงได้
และที่อยู่ข้างหลังของบินก็คือ
ทางน้องฝ้ายค่ะ
พังน้องฝ้ายเพราะว่าเป็นช้างเพศเมีย
ช้าง ค่ะใช่
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
50 ปีค่ะ
โอ้
เขาจะดูสวยสง่า
ดูไม่แก่เลยนะจริงแล้วเป็นคุณป้านะครับเนี่ยนะทีนี้นักท่องเที่ยวอย่างบินถ้ามาแบบนี้ครับแล้วอยากจะเรียนรู้วิถีชีวิตของควานช้างเราสามารถมาเรียนรู้ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ได้ค่ะนี่ค่ะอุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดหลักช้างค่ะ ก็จะมีคลาดแล้วก็บุ้งกีเก็บขยะนะคะให้ช้าง
โอเค แล้วเหมือนเวลาเราสังเกตลักษณะของช้างอย่างเงี้ยครับว่าช้างตัวไหนเขามีอุปนิสัยอย่างไรซึ่งมาดมผมอย่างเงี้ยฮะนี่
เขาสำรวจกลิ่น
เนี่ย สำรวจกลิ่น
<laughs> สังเกตใบหูนะคะถ้าช้างอารมณ์ดีใบหูจะกระพือผึบผับแบบนี้พร้อมกันค่ะเหมือนปีกผีเสื้อ
ครับ อ๋อ แสดงว่านี่คืออารมณ์ดี
ใช่ค่ะ แต่ถ้าหูกางใส่เราปุ๊บเขาก็ต้อง
ก็เตรียมถอยนิดนึงนะ
ดูว่าเราไว้ใจได้ไหม หรือว่าเรามาทำอันตรายให้เขาหรือเปล่า
อ๋อ ครับ
ถ้าเขาสบายใจก็จะเป็นมิตรค่ะ <laughs> นี่
อย่างเช่นตอนนี้ซึ่งเขาอาจจะสบายใจนะแต่ผมไม่ค่อยสบายใจเลยนะ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ขออนุญาตเก็บขี้ช้างก่อน
เก็บขี้ช้าง
ข้าวโพดใหญ่พอสมควรเลย
ตอนช้างเยอะมากค่ะ
ภารกิจที่2ครับหลังจากเก็บขี้ของน้องฝ้ายเรียบร้อยพังฝ้ายแล้วนะต้องมา
กวาดขยะ
นี่ฮะ
อยู่กับช้างก็จะมีกลิ่นตัวเหมือนช้างค่ะ
อึบ
<laughs> เป็นปกติ ก็ขั้นตอนต่อไปก็ไปตัดหญ้ากัน
ไงต่อครับ ต้องไปตัดหญ้าเพื่อให้เป็นอาหารเราจะให้อาหารละกี่ครั้งครับ
ค่ะ ช้างกินได้ตลอดค่ะ
เอาเหรอ
ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นสัตว์กระเพาะเดียว แล้วเขาก็จะกินแล้วก็ถ่ายกินแล้วก็ถ่ายทั้งวัน
โอ้ กินแล้วถ่าย
ค่ะ
งั้นถ้าเราไม่อยากเก็บขี้ช้างก็ไม่ต้องให้กินอ๋อไม่ได้ก็ต้องให้เขากินตลอด
<laughs>
นี่คือหญ้าเนเปีย
เนเปียค่ะ
ที่เราปลูกเอาไว้
ใช่ค่ะ
เราจะเลือกยังไงครับเราจะต้องตัดต้นไหน
ประมาณนี้ได้หมดค่ะเพราะเริ่มถ้าแก่มากช้างก็จะกินลำไม่ได้
ได้หมดเลย
มันก็จะแข็ง แต่ประมาณนี้ก็ไม่แก่มากค่ะกำลังพอดี
ครับ วิธีการให้ต้องให้ยังไงครับ
เข้าไปให้แบบไปวางไว้กับพื้นดีๆอะค่ะ
อ๋อวางกับพื้นดีๆ
ใช่ค่ะ เพราะว่าช้างเชือกนี้ถ้าเกิดว่าหญ้าไม่ถึงพื้นเขาจะไม่ดึงจากเรา
งั้นเดี๋ยวเราก็เอาเข้าไปวางให้จ้าก่อนจ้าก่อน อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นสำหรับควานช้าง
ใช่ค่ะ
อันนี้คือ
ตะขอช้างค่ะ
ตะขอช้างอะไรอีกอันหนึ่งฮะ
อันนี้คือตัวบิดสเกิลก็คือตัวปลดโซ่ เดี๋ยวให้พี่บิน
ทำอะไรครับ
ปลด โซ่ช้าง
อ๋อครับได้หลังจากที่เราให้อาหารน้องช้างเรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวเราจะถึงเวลาพาน้องช้างไปอาบน้ำ ไป
การอาบน้ำช้างดูง่ายๆนะคะแต่มันยากตรงที่ขัดตัวช้างนี่แหละ
ครับ อ๋อต้องขัดตัวด้วย
ใช่ค่ะ ถ้าเราไม่ขัดช้าง ช้างจะเป็นโรคเชื้อราหรือว่า ผิวหนัง
นี่คือเราต้องขัดทุกวันอาบทุกวันเลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ตัก
บนสูง บน
เว้ยตักบนตักบน
<laughs>
นั่นแหละ นี่คือกิจวัตรประจำวันของควานช้าง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะบางวันก็ไปวังทะลุบ้าง
โอ
ไปอาบ้น้ำที่วังทะลุมันจะสะอาดกว่าสายยางค่ะเพราะว่ามันจุ่มทั้งตัว
ไปอาบน้ำ ในวังเลย ครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณน้องปุ้ยเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้พี่ได้เป็นโอกาสเป็นควานช้างนะนี่มีอุปกรณ์ครบครันนะครับขอบคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราไปที่กิจกรรมต่อไปยังรออยู่เพียบเลยครับคุณผู้ชมครับ
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
หนึ่งจุดไฮไลท์ที่สำคัญของที่นี่นะครับคือเรื่องของการบอกเล่าเรื่องราวผ่านงานศิลปะนะครับที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสอะไรบ้างครับ
สัมผัสภาพวาดที่บอกเล่าเรื่องราวความเป็นชุมชนชาวช้างในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเนี่ยคือลำมุนมัดคือลำรักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุ
ครับ โอ
หลังจากไป้รักษาด้วยแผนปัจจุบันแล้วไม่หายเขาก็จะ
ครับ
มาลำมุนมัดหรือลำผีฟ้าต่อไปก็เป็นประเพณีงานบวชนาคช้าง
ชัดเจนเลย ในภาพนี้ก็จะเป็นลักษณะของการวาดออกมาให้เห็นช้างนะครับ
ครับเห็นช้างการแต่งหน้าช้าง
ตัวช้าง ครับแต่งหน้าช้างอันนี้คือการแต่งหน้าช้าง
แล้วก็เครื่อง ครับอันนี้ชื่อว่าหมอหมิวสารงามซึ่งเป็นหมอดำรุ่นสุดท้ายถ้านักท่องเที่ยวมา
ครับ
ชมฐานวาดภาพเล่าเรื่องวิถีชุมชนก็จะมีการเพ้นเสื้อเพ้นหมวกหรือรูปทรงง่ายๆที่ทำเป็นบล็อกขึ้นมาแล้วก็ปาดสีง่ายๆก็จะเป็นรูปทรงแล้วก็
ครับ
นำไปใส่ได้
อันนี้คือให้ทำกันเองเลย
ทำกันเองเลยครับ
นี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่นักท่องเที่ยวมาเที่ยวหมู่บ้านช้างแห่งนี้นะครับก็จะได้รับภาพกันไปสำหรับคนที่โชคดีนะครับพี่พรเนี่ยก็จะโชว์ฝีไม้ลายมือในการวาดอุ้ย
ครับ
นี่คือเวลาแค่ไม่ถึง5 นาที เราก็ได้ภาพสวยๆแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับหล่อมากเลยอะหล่อกว่าตัวจริงอีก
ครับ
หนึ่งอุปกรณ์สำคัญที่ควานช้างจะขาดไม่ได้เลยคุณผู้ชมครับก็คือนี่ครับอยู่ในมือของผมนี่คือตะขอครับซึ่งใช้สำหรับควานช้างในการปรามช้างใช่ไหมครับ
ครับ คือตะขอก็คือใช้กับช้างทั่วไปนะครับ เวลาเราจะสั่งเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็สามารถใช้ตะขอได้แต่ก็สามารถใช้ขากระดิกได้เช่นกัน ตะขอช้างก็เป็นวัตถุมงคลอีกชนิดหนึ่ง
มาดูรูปลักษณ์ของมันเนี่ยนะครับทำไมไม้เนี่ยจะต้องคดเคี้ยวแบบนี้ด้วยฮะอันนี้เรามาสร้างลวดลายเหรอครับ
ไม่ได้สร้างอันนี้เกิดจากธรรมชาติเลยไม้นี้มันอยู่ในป่าก็จะมีเถาวัลย์พันขึ้นไป
เอาไม่ได้สร้าง
มันมีความเชื่อก็คือไม้ที่เถาวัลย์พันนะครับก็จะมีเทวดาอารักษ์เจ้าป่าเจ้าเขาปกปักรักษานะครับ
ครับ
ซึ่งก็จะเป็นไม้มงคล
มาที่นี่ครับนักท่องเที่ยวนอกจากมาได้ความรู้แล้วทราบว่าผู้ใหญ่ศรีราจะสอนให้ด้วย
ครับผม
อย่างนี้พอได้ไหมครับพี่ผู้ใหญ่
อ๋อโอเคครับ
เช็คงานก่อนครับคุณครู
ครับสวยมากเลยสวยมากสวยมากโอเค
สวยสวยนะฮะ นี่นะครับเราก็จะได้ตะขอแบบนี้นะสวยงามนะครับเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ด้วยนะครับสามารถจะซื้อไปกลับไปที่บ้านได้แล้วก็ที่สำคัญเป็นความภูมิใจของตัวเราเองเพราะว่าเราได้ทำด้วยฝีมือของเราเองนะครับ
ครับผมครับ ครับผม ใช่
มาอีกฐานหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นฐานการเรียนรู้ที่สำคัญมากเลยนะครับก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากช้างนั่นเองที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับอันนี้คือส่วนไหนของช้างครับเนี่ยมองไม่ออกเลย
ขนหางช้างนะครับ
ไอ้นี่คือขนที่มันอยู่ที่หางช้าง
ใช่แล้วครับผมให้นักท่องเที่ยวมามีส่วนร่วมในการทำเป็นแหวน
แหวนหางช้างนี่ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังด้วยนะ
ใช่ครับเชื่อว่านะครับเป็นเครื่องรางนะครับที่ ช่วยเสริมบารมีเสริมสิริมงคล
โอ
ปัด้เป่ารังควานแล้วก็เป็น1 ใน 5ของเครื่องราชกกุธภัณฑ์ที่พระมหากษัตริย์ไทยของเราใช้ในพิธีราชมงคลต่างๆ1 ใน 5ก็จะมีขนหางช้างด้วย
เป็นสิ่งมงคลเอามาถักเป็นแหวนกลายเป็นของประดับติดตัวได้ด้วย
ใช่ครับเป็นของฝากของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวมาชมหมู่บ้านเรานักท่องเที่ยวอยากจะได้แบบไหนชอบใจแบบไหนนะครับ
ครับ ครับ ก็ สอนได้หมดเลย
ครับสอนได้หมดเลยครับ
นะครับ ใกล้ๆกับชุมชนบ้านตากลางแห่งนี้นะครับต้องบอกว่าสถานที่ที่บินมายืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าสุสานช้างนะครับเป็นที่รวบรวมเอาช้างจากทั่วประเทศนะครับที่มีการประกอบพิธีมีการฝังเรียบร้อยเลยนะครับเป็นสถูปต่างๆที่วางไว้รายล้อมเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งเราก็จะเห็นนะครับก็จะมีชื่อของช้างนะครับทั้งช้างพังช้างพลายที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะครับดังนั้นถือว่าบริเวณนี้ครับเป็นจุดที่รวบรวมเอากระดูกของช้างทั่วประเทศมารวมไว้เยอะที่สุดที่นี่นะครับและที่สำคัญในวันช้างไทยก็จะมีการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลให้กับช้างเหล่านี้ครับต้องบอกว่าจากการที่บินได้มาสัมผัสบรรยากาศที่หมู่บ้านช้างที่บ้านตากลางจังหวัดสุรินทร์แห่งนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์สุดประทับใจนะครับเพราะตั้งแต่เราเข้ามาที่นี่นะครับก็สัมผัสได้ว่าผู้คนที่นี่ได้นำเอาวิถีชีวิตที่มีความผูกพันตั้งแต่อดีตก็คือเรื่องของคนและก็ช้างนำมาสู่การท่องเที่ยวทำให้พวกเราได้มาสัมผัสกับวิถีชีวิตที่แท้จริงของผู้คนที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ประทับใจที่คุณผู้ชมพลาดไม่ได้นะครับเพราะโมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมครับสำหรับวันนี้นะครับเวลาของรายการ Update Thailand หมดลงแล้วนะครับสัปดาห์หน้าบินจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะครับบินพร้อมกับทีมงานพร้อมกับน้องช้างนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย